Coffee Bus นะคะ แล้วเออเราจะ เรามาทานข้าวกันพอดีพาหลานมา เรียนเปียโนนะคะเอ้ยนี่ร้าน
ตึง
Coffee Bus เขาอาหารมาส่งแล้วนะคะ
มาเจอกันตึงฮุกตึงตึงมวนเรื่องกันกับว่า
อันนี้คือกะเพรา อันนี้เป็นเอ่อกะเพรา
เจ้าแม่ไปเล่นน้ำโขง
อุ้ยแต่ละไม่ออกไม่เห็น
ที่ดอยสะเก็ด
กะเพรา
แหละห่อนก็ห่อน
ทะเลนะคะ
กำลัง
กะเพราทะเล
จะไปกันยังห่อนเหรอ
กะเพราทะเลแล้วก็
ห่อนเนี่ยปลาอะไรนะห่อนเนี่ย
แล้วแล้วอันนั้นก็จะมีแบบ
ถ่ายรูปเลยกับไอ้ลาไปอวดผู้หญิงวันนี้
กะเพราทะเลแล้วก็เดี๋ยวจะมี
นั่งนี่ก่อนก็ได้
จะมี เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นั่งนั่งเชิญเชิญ
อ่า แล้วก็จะมีอ่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่งเดี๋ยว
เมื่อกี้ที่สั่งไปเป็นเป็นแบบ
บอกเปลี่ยนแล้วนะเหมือนเดิมแล้ว
คนแล้วก็อันคนแล้วก็มานั่งกินกาแฟ
เป็นแบบทอด
หนึ่งสองสามพี่
กันได้
เป็นทอดของทอดนะคะ
ปาน นี่นั่งกินกันนี่
เป็นปลาทอดแล้วก็จะมีเอ่อ
เปิ้นมากันหลายคนเนี่ย
ข้าวข้าวปลาทอด
มาเดี๋ยวนี้ร่างเนี่ยอยู่จังไหนเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมีอีกนะคะ
อ๋ออยู่จังไหน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็จะมาเรื่อยๆ เอ๊ะเมื่อกี้เมนู อันนี้ชื่อเมนูอะไรนะน้อง
เดินหยากเหมือน ไปทางโน้น
ข้าวหน้าปลาทอดซอสมะนาวอ่ะเดี๋ยวให้ดู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าวหน้าปลาทอดซอสมะนาวนะคะ
บอกเปลี่ยนแล้วเหมือนเดิม
ข้าวหน้าปลาทอดซอสมะนาว
แล้วก็มากินกาแฟด้วยกันเนี่ยไอ้ละ
ตรงนี้
นี่ของแม่เดี๋ยวจะเอาเอานี้แบ่งให้แม่
แล้วก็อ๋ออันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้บอก
อันนี้สตรอเบอรี่มิอันมิก
อันนี้คือเอ่อสตรอเบอรี่มิ้นท์สตรอเบอรี่มิ้นท์นะคะ
มิ้นสตรอเบอรี่มิ้น แหละแดงแหละ อยาก
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเอ่อเดี๋ยวมีมาอีกนะคะ
แบ่งแก้วนี่
อันนี้คือ
ไงแก้วแก้วไม่ใช่แก้วนี่ลืมไป
อ่ากะเพรา อุ๊ยอุ๊ยแต่ละขออภัยนะคะ
แก้วมีอันอ่ะ มาเก็บเติม
กะเพรา ทะเล กะเพราทะเลน่าทานมาก
พ่อน้ำมอแล้ว เออเดี๋ยวพ่อแบ่งแม่กันเลย
น่าทานมาก เอ๊ะแต่แล้วเราถ่ายยังไงดีถึงจะสวยนะ กะเพราทะเลค่ะ กะเพราทะเลนะคะ
มามาแบ่งให้แม่
น้ำมะนาว
แบ่งให้แม่แล้วเลยก็ป่า
แบ่งได้เลยค่ะ แบ่งได้เลยเพราะว่าเมื่อกี้ แล้วก็ร้าน Coffee Bus อ๋อ Coffee
แม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะอีก
Coffee Bus ใช่ใช่ Coffee Bus ตอนนี้เรามาที่ Coffee Bus ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเรื่อยๆนะรอแป๊บนึงเพราะว่าเราสั่งไปประมาณ กี่เมนูไม่รู้จำไม่ได้แล้วเดี๋ยว ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามีนี่อีกค่ะ อันนี้ชาเขาเขาบอกว่าชาเนี่ย
อะไรถ่ายยาวมันได้
ชานี้เขา เขาเสิร์ฟฟรี เสิร์ฟชาฟรีนะคะ
อย่าให้ ซื้อให้เดี๋ยวลูก
อืม หอมมากเลยค่ะ อืม หอมมากเลยนะคะ
แม่ลงกัน
ก็
เป็น
ร้าน
เดี๋ยวก่อน
อันนี้อันนี้
ถ้าอันเดี๋ยวแม่ขยับมานั่งตรงนี้ก็ได้
ละกัน อาหาร
ถ้าแม่มานั่งตรงนี้
เดี๋ยวเรารอแป๊บค่ะ ค่ะอาหารเนี่ยเรามันมาเรื่อยๆอาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะ
เป็นอย่าง
ใช้เวลาแต่ว่า
ไปเย็นก่อนละ
ชาเขา ชาเขาหอมดี เขาบอกว่าเสิร์ฟให้ลูกค้าฟรีนะคะที่นี่ แล้วก็ถ้าเกิดใครสั่งกะเพราก็จะได้คู่กันกับน้ำมะนาวกะเพราคู่กับน้ำมะนาว อันนั้นคืออะไรคะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวอ๋อนี่คืออเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ
อ่ะได้ไหมกลัวกินไม่หมดอ่ะ
ฮะกินไม่หมด
เนี่ยแก้วเปล่าเนี่ยนะ
อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปเที่ยวอยากกลับบ้าน
เป็นอย่างคนไปเลยลูก เออกินไม่หมดเลยกินแก้ว
อย่างหนึ่ง <laughs> คือวันนี้กะว่าจะมาลองชิมเขา คือก็เลยต้องแชร์อ่าร้านน่ารักค่ะร้านน่ารักข้างนอกมีมุมมุมมุมนั่งข้างนอกด้วยนะคะมุมก็น่ารักเออเป็นมุมบ้านสวนเป็นมุมแบบแบบจัดสวนใช่ไหมคะแล้วที่นี้ก็จะมีแบบเก๋ไก๋เก๋ไก๋สไลเดอร์มีมี
มันเป็น
มุมนี้มุมนี้เหมาะ
ไอ้ซอสอะไรที่มันพูดอะ
มุมนี้เหมาะกับครอบครัวนะเวลามากันมากันประมาณห้าหกเจ็ดท่านก็มุมนี้นั่งได้สบายมุมนี้นั่งได้สบายเลยนะคะมุมนี้มันแบบ relax ดู relax หน่อยมันก็ติดกับสวนด้วยเอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะกำลังรอเมนูถัดไปไม่รู้มีอะไรบ้างเอ๊ะแต่แล้วเราก็ไลฟ์รอเลยดีไหมเนี่ยขออภัยนะชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรากำลังรอเมนูถัดไปอ่ะเมนูถัดไปของเราจะเป็นอะไรเอ่ยเมนูถัดไปของเรากำลังรออยู่
อันนี้ฝาไว้จะถึง
อืมอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย นี่สตรอเบอรี่มิ้นท์สตรอเบอรี่
ค่ะ เป็นสมูทตี้สมูทตี้นะคะให้เป็นสมูทตี้เปล่าไม่ได้เป็นสมูทตี้แต่เป็นเย็นเป็นเย็น
น้องลองดูเนาะสตรอเบอรี่มิ้นท์
ค่ะ
มิ้นท์กินมิ้นท์มันจะเย็นไงกินแล้วมันเย็น
นี่อาหารรอแป๊บหนึ่งนะคะเรากำลังรออาหารกันอยู่อันนี้เมนูนี้อะเขาบอกว่าเมนูนี้คู่กับน้ำมะนาวเมนูกะเพราเป็นเมนูกะเพราอย่างเดียวนะที่เขาให้มะนาวน้ำมะนาวฟรีอ่ะคือเมนูมะนะเมนูกะเพราแล้วก็จะมีน้ำซุปให้อ่าทุกอย่างก็มีน้ำซุปให้แหละมีน้ำซุปให้แต่สำหรับเมนูสำหรับเมนูกะเพราเนี่ยจะได้พิเศษคือได้น้ำมะนาวด้วยอ่าน้ำมะนาวเมนูนี้จะได้พิเศษคือได้น้ำมะนาวแต่ว่าเมนูอื่นไม่ได้นะเมนูอื่นไม่ได้น้ำมะนาวจะมีแต่เมนูนี้แหละที่ได้น้ำมะนาวอ่ะอืม น่าทานมากเลยนะ เนี่ย น้ำซุป แต่น้ำซุปเขาก็ให้เหมือนกันนะ ให้น้ำซุปได้เหมือนกัน
สับปะรดแม่ของแม่
น้ำซุปได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นปลา
เดี๋ยวน้องมาเอาจานก็ได้ให้น้องวางเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแบ่ง
ปลาทอด เรากำลังรอ เมนูถัดไป อันนี้คือข้าวอบสับปะรดมาแล้วค่ะ
เออน้องยังไม่ได้เอามา
นี่มาแล้วค่ะซีเชียข้าวอบสับปะรดมาแล้วนะคะ
นี่เหรอ
พร้อมกับน้ำซุปค่ะ ขอบคุณนะคะ ว้าวมาชมข้าวอบสับปะรดกันค่ะ นี่คือเมนูข้าวอบสับปะรดนะคะ พร้อมกับน้ำซุป อืม น่าทานมากเลยนะคะ อ๋อนะ สวยงามมากเลยดูสิดูจัดไข่ จัดไข่จัดสับปะรดแล้วก็อุ๊ย ทำซะสวยเชียว
ร้านอาหารใกล้ๆบ้านเรา
อ๋อค่ะ ทำสวยมากเลย
แย่งกินกัน
<chuckles>
ตั้งนี้แย่งกินกันไงไก่มันข้ามเลย
เออทำสวยนะคะอุ๊ย นะทำสวยแล้วก็น่าทานมากเลยค่ะ
โอ้โทษ เอากุ้ง
เออ ร้านนี้นะคะอุ๊ยทำสวยงามมากเลย ดูแบบ นะดูแบบน่าทานอ่ะดูสิของทุกอย่างดูแบบประณีตนะ ดูมีสีสัน ข้าวก็มีสีด้วยนะ ข้าวแบบผสมสีเป็นดอกอัญชัน เนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ยข้าวเนี่ย เอ้ยน่ารัก ดูสิ แล้วก็เมนูถัดไปเป็นอะไรจำไม่ได้แล้วอ่ะต้องรออ่ะ ใช่ต้องรอเมนูถัดไปนะ เออเดี๋ยว กำลังรอ
เราหัวตีหัวหน้า
อันนี้คืออะไรคะ อะไรนะ
เมลอนซันเฟ่ครับ
เมลอนเฟเป้อ้ายสวยน่ารักมากเลยค่ะ
ยอดยอดนี้เขาสั่ง
อุ้ยขอดูหน่อยนะคะหน้าตาน่ารักมากเลยเมลอนเมลอนเฟเป้ เด้ มาดูกันเถอะค่ะ มันน่ารักขนาดไหนอื้อ ดูความน่ารักของเมลอนกันนะคะ โอ้ยทุกอย่างแบบสวยน่ารักมันแบบว่าประณีตเออ น่ารักมากเลยดูสิคะดูสิคะเนี่ยดูสิอาหารทุกอย่างอ่ะโอ้ยน่ารักทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวรออีกนะ เอ๊ะจำไม่ได้แล้วว่าสั่งอะไรกันไปบ้างเนี่ยเนี่ย เนี่ยรอกันไปรอกันมาอยู่อ่ะเชิญเลยค่ะใครจะชิมท่านไหนจะชิมก็ ชิมได้ทุกรสเลยนะคะเดี๋ยวเราชิมกันวันนี้เรา มาชิม มาชิมทุกอย่างเพื่อนสั่งใครสั่งพี่สั่งน้องสั่ง ชิมหมด อ่ะจะได้รู้ว่า รสชาติเป็นยังไง เออเรามีเมนูอะไรต่อนะ เราจำไม่ได้แล้วเนี่ยเมนูต่อถัดไปเป็นเมนูอะไรอ่ะ น่ารักมาก เอามารวมกันหน่อยสิคะเนี่ย จะได้ดูเมนูถัดไปอ่ะ มุมนี้อะดีมากเลยอะ รีแลกซ์ เหมาะกับเป็นครอบครัวมานะ มุมนี้นั่ง รีแลกซ์มากเลยเอ้ย อันนี้อะไร อันนี้อะไร โชว์หน่อยฮะ ยำสลัดทูน่า อ๋อ เอาไปทางนู้นเลยค่ะ เอาไปทางนี้เลย ยำสลัดทูน่า ว้าว ว้าว ขอบคุณนะคะ ว้าว ขอถ่ายยำสลัดทูน่าหน่อยนะคะ ว้าวยำสลัดทูน่ามาแล้วค่ะ โอ้ยน่าทานน่าทาน ทุกอย่างน่าทานหมดเลย ยำสลัดทูน่า ต่อไปเป็นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
จะไปเลิกเรียนไทยอ่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ เอ้ยยำสลัดทูน่าอุ้ยเก๋ไก่สไลเดอร์ สวยค่ะสวยมากเลยค่ะเราถ่ายแต่ของกินนะคะ เออน่ารักมากเลย น่ารัก อยากทาน ยำสลัดทูน่า เอ้ยถ่ายยังไงจะให้มันสวยนะ อืม แบบไม่มืออาชีพนะขอไว้ <laughs> ถ่ายเล่นๆสนุกสนุกค่ะ อ๋อน่าทานเนาะน่าทานเนาะ
เย็นหมดแล้วมันอ่ะ เมา
เอ้ยยำน่าแล้วก็เราก็จะได้ทานด้วยกันนะ ทานด้วยกัน ทานด้วยกันด้วยนะคะ โอ้น่ารักมากสวยมากเลยนะคะ
ตกจานน้อย
อ่ะต่อไป
เดี๋ยวให้ตักให้แม่ก่อน
ถัดไปเป็นอะไรเชิญเลยค่ะ เอาอันนี้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้ไหมคะ
เอาสลัดทูน่านี่นะ เอาสลัด
อันนี้ยาก
ป้าคือฟังไม่ออก
อุ้ยแต่ละเราจำไม่ได้แล้วว่าเมนูถัดไปเป็นอะไรมันใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะออกมาแต่ละอย่างนี่ดูประณีตสวยงามมากเลยอ่ะอันนี้คืออะไรคะเปิดดูหน่อยสิคะซุปเห็ดเหรอคะ ว้าว อันนี้ซุปเห็ดนะคะอ่ะอ่ะไปแล้วค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเออซุปเห็ดมาแล้ว อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะซุปเห็ดนะคะ <laughs> เราจะชิมทุกอย่าง ซุปเห็ดค่ะโอ้ยซุปเห็ดมาแล้วค่ะ อ่ะดูดูดูมาดูซุปเห็ดกัน อันนี้ซุปเห็ดนะคะอ่า ซุปเห็ดมาแล้วค่ะ
อืมมีสุดแต่ แต่แม่สั่งไปกินไงอืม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 ครับ
ซุปเห็ดซุปเห็ดอ่าจำไม่ได้เลยว่าสั่งอะไรใช่ไหมคะ
อืม ข้าวมันต้องมานัก
<laughs>
ตักใส่เลยบอก อืมเดี๋ยวมันจะลืมกัน
โอ้
ตักอันนี้เนาะเที่ยว
ยดูสิเราถ่ายไม่ถูกเลยเนี่ยมันเป็นกล้อง
ใส่ลูกนะ
เขาเรียกว่ากล้องกล้อง หน้าไม่ได้ดูหรอก
ขอขอชิมก่อนขอชิมนิดหนึ่ง
อาจจะแบบ โยเยโยเยบ้างนะคะ อย่าว่ากันนะคะขออภัยนะมันไม่ใช่เราไม่ได้ดูหรอกเราถ่ายไปเรื่อยๆติดบ้างไม่ติดบ้าง อืม สวยสวยสวย อืมเอาไงดีอะก้มลงหน่อยใช่ไหม ก้มลงแล้วจะมองเห็น เอ๊ะถ่ายยังไงดีนะเราก็จะมองไม่เห็น อือ ถ่ายไกลๆเหรอ อันนี้อะไรอ๋อยังไม่มีอะไรนะ โอเคกัน เพราะเราจะเทสชิมทุกอย่างไง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มาเราจะชิมทุกอย่าง เพราะว่าเราต้องการดูรสชาติ หรือรสชาติอาหารแต่ว่ามุมมุมมุมสวยมุมรีแลกซ์มุมนี้กินขาดแล้ว แค่เห็นมุมนี้เราก็สบายตาแล้วดูสิ เห็นไหมคะมุมนี้ดูสบายตาไหมคะ เนี่ย เราก็นั่งมุมนี้เลย เออ เออไม่เป็นไร
คนไหน เอง
ฮะ
คนที่เปิ้ลมาอยากไก่วันนี้
เหรอคะค่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอา จำเมนูไม่ได้แล้วค่ะ
วันนี้ไม่ทาน
มีเมนูอะไรอีกไหมอ่ะก็เดี๋ยวตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะแพะ เพราะว่าเราจำเมนูไม่ได้แล้วสั่งมาเรื่อยๆแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะถ่ายเล่นๆนะคะถ่ายเล่นๆสวัสดีค่ะถ่ายเล่นๆ อืม